คำพูดนั้นเฉือนเข้าเบาๆ แต่ก็ทำให้นนท์สะอึกไปนิดนึง ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังทำเป็นไม่รู้สึกอะไร เวลาผ่านไปอีกหลายวัน นนท์ยังคงพูดถึงพี่เมย์ไม่หยุดดาก็ยังคงเงียบ แต่แววตาเริ่มหม่นลงทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ทำให้นนท์ได้ลิ้มรสความรู้สึกเดียวกัน กับที่เขายัดเยียดให้ภรรยามาตลอด ระหว่างพักเที่ยงพี่วุฒิพูดขึ้นว่าไอ้นนท์มึงนี่ไม่ค่อยทันคนว่ะดูดิไอ้โจ๊กมันทำงานแป๊บเดียวเสร็จละมึงยังช้าอยู่เลย คนข้างๆมันขยันกว่าเก่งกว่าเยอะนะเว้ยแค่สองประโยคนนท์หน้าเสียทันที รู้สึกเหมือนโดนทิ่มเข้าไปในใจแบบไม่ทันตั้งตัว เขาอดเถียงเล็ก ๆ ไม่ได้โหพี่งานผมมันเยอะกว่า แต่วุฒิก็หัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า เออ ก็พูดไปงั้นแหละ มึงจะได้รู้ไง ว่ามันรู้สึกยังไงเวลาโดนเปรียบเทียบ นนท์เงียบคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางหัวใจ เขานั่งนิ่งไปครู่ใหญ่ ก่อนที่พี่วุฒิจะวางช้อนลง แล้วพูดด้วยเสียงจริงจัง มึงรู้ไหมนนท์ไม่มีใครอยากโดนเปรียบเทียบ ไม่ว่าเขาจะเก่งหรือไม่เก่งแค่ไหน ความรู้สึกของคนมันเท่ากันหมดแหละ พี่เมนา มึงมองจากภายนอกว่าดีว่าเก่ง แต่พี่เห็นมาเยอะบางทีคนที่เราว่าดี เขาอาจจะมีด้านที่ไม่ดีที่มึงไม่เคยเห็นก็ได้ ส่วนเมียมึง ผู้หญิงที่มึงเห็นว่าเฉยๆไม่ได้โดดเด่น แต่เขาดูแลมึง ดูแลบ้าน ดูแลทุกอย่างโดยที่ไม่บ่น มึงรู้ไหม นั่นแหละของดีที่หายากที่สุดแล้ว ประโยคนั้นจุกจนพูดไม่ออก เพราะมันคือความจริงที่เขาไม่เคยมองเห็นเลย พี่วุฒิเอามือตบไหล่เบาๆ มึงโชคดีนะ ที่มีเมียแบบดา อย่าให้พี่ต้องเตือนอีกเลยว่าคืน